ว่าไงลูกน้องมิวม,มามิวเป็นยังไงว่างไงล่ะอือว่าไงล่ะว่างไง Dạ ơn ngầu nè, dạ mommy ngầu rồi, <laughs> <laughs> nài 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 nài